สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Infinity Y ช่องวายสักคนรักวายนั่นเองนะจ๊ะก็กลับมาพบกับโก้อีกแล้วในวันเวลาแบบนี้ วันนี้เนี่ยโก้จะมาทำ reaction ของซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบ Lovely Writer นั่นเองเนาะก็คืออย่างที่ทุกคนเคยติดตามข่าวสารหรือได้เห็นประกาศมาจากโซเชียลมีเดียทางแฟนเพจของ ซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบเนี่ยก็คือเขาได้ cast นักแสดงเสร็จแล้วเรียบร้อยและกำลังเปิดกองและถ่ายทำและ ตัวอย่าง First Official Trailer หรือ Teaser ของเขาเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมา แล้วทุกคนก็ได้ดูกัน ซึ่งก็ยังไม่ได้ดู และตอนนี้ก็จะมาดูกับทุกคนเนี่ยเห็นไหมกำลังแบบ เธอมันน่าดูมากก็คือเรื่องนิยายเรื่องนับสิบจะจูบน่ะเป็นของสำนักพิมพ์ดีฟแล้วก็เขียนโดยคุณวานกลิ้งเนี่ยหลังจากที่โก้ได้รู้ว่าจะเอามาทำเป็นซีรีส์เนี่ยโก้ก็ตะลึงเลยนะว่าแบบว่าเฮ้ย มันแบบว่าชื่อเรื่องดูหวานแหววแล้วโทนเรื่องก็ดูแบบว่า โทนเรื่องดูสดใสสดใสน่าดูมากอะเอาเป็นว่ามาดูกันก่อนเนาะ ก็ไปเริ่มดูกันเลย
คุณผู้ชมครับ จากนิยายชื่อดังบนเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก สู่ผลงานซีรีส์ที่จะออกมากระชากใจสาววายทั่วประเทศ ให้ได้ฟิน จิ้นไปกับคินและน้ำชาในรักหมดใจในวิศวะ Bad Engineer the Series เร็วๆนี้ทางช่อง
วิศวะหัวโหดโอ้ชื่อ อ๋อ <laughs> เราใช้แฮชแท็กวิศวะหัวโหด
10
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแกแล้วจีน ถ้าแกดังอ่ะสำนักพิมพ์ก็จะดังไปด้วย มีแต่ได้กับได้
จีน
แล้ว
อ๋อนางเอกชื่อจีนเหรอ
นิยายแฟนตาซีสยองขวัญเรื่องใหม่ที่ผมส่งให้พี่บัวอ่านเป็นไงบ้างครับ
พี่ตัดสินใจแล้ว
อ่ะ
เราจะให้จีนเขียนนิยายวายพี่อีกหนึ่งเล่ม
เออ <laughs>
ฮะ
นะจีนนะ
เขียนนิยายไว้ให้อีกหนึ่งเล่ม
ไม่เอาแล้วครับพี่บัว
ตอนนี้นิยายวายของจีนน่ะกำลังดังนะ แล้วก็กำลังจะได้ทำซีรีส์ด้วย
แต่ผมไม่ถนัดนะครับ
ถือช่วยกันแล้วกันนะ นี่เป็นคำสั่ง
แต่พี่บัว
เธอโฟน ใช่ไฟล์ A2 A3 เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ
เอ้ยจีน พี่ขอฉาก NC อ่ะแซ่บๆเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยเขาดูแบบว่ามีน่าสนุกนะน่าสนุก
ไปได้ไปได้
เสียงคลาง อ๋อแล้วนางก็ไปดูหนังพร <laughs> ดีๆทุกวัน
คนต่อไปหมายเลข18เข้ามาเลยจ้า
อ่า เฮ้ยเลยพี่ก้าว เขาหล่อบาดใจมากเลยอะ ว้ายนี่รอน
นี่ เชี่ยหล่อสัตว์อะพี่ดูดิ ผมนับสิบอายุ 20ปี
นับสิบ
เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศปี 2 มาแคสบทคินครับ พี่หน่อยครับ ผมไปเข้างานแป๊บนึงนะ มึงจะไปไหน
อุ้ย กระชากอย่างนี้เลยเหรอ
รอยที่กูทำไว้กับมึงอะเป็นสิ่งที่เตือนมึงว่า มึงอะเป็นของกู
เป็นของกู ฉันจะเป็นของเขาฉันจะเป็นของเขาได้ไหม เฮ้ยเขารู้จักกันหรือเปล่าวะทำไมเขาถึงกล้ากระชากแขนแล้วแบบมึงจะไปไหนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะครับ ผมว่า
ฟินมากแม่ปังปุริเย่
ปังปุริเย่สุดปังหนึ่งแมท
มึงจำไอ้นับสิบที่ไป cast ซีรีส์มึงวันนั้นได้ปะวะ
เออทำไมวะ สวัสดีครับคุณจีน
อุ้ย
เฮ้ย มาได้ไงวะ
คอนโดมึงอะมี3ห้องนอนใช่ไหม
ไม่ ศาสตร์จะพูดไม่จบเลย แค่มึงคิดอะกูก็ได้ยินหมดละ
แค่เดือนเดียวนะมึงอะนะมึงนะแค่เดือนเดียว
ห้องมึงอยู่นี่ อยู่ได้ก็อยู่ไป รับขนมปังตอนเช้าไหมครับ ยางคุณภูเลยนะ เอาเท่าภูเขาเลย ที่มึงบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับบทจะถามกูอะ ผมจะขอให้คุณจีนอะช่วยไปคู่ซ้อมบทให้กับผมหน่อยได้ไหมครับ คู่ซ้อมเนี่ยนะที่มึงจะทำอะไร คือซ้อมบทไงครับ
ซ้อมบท
แต่นี่มันบทจูบนะ ไม่ได้หรอครับ งั้นไม่ต้องก็ได้ครับ
อุ้ยเขาอุ้ยพี่ก้าวมาเล่นบทนี้แล้วดูตะมูตะมีดูพี่เป็นผู้ชายน่ารักมากเลยอ่ะไอ้เต้า
ในบทคุณจีนต้องตกใจนะครับ แต่ตอนเนี้ยคุณจีนหลับตาก็ได้นะ
damage แรงมากแม่ damage แรงมากเขาจบจริงเหรอเขาจบจริงใช่ไหม
โอ้ยคัดโอ้ยจูบสักทีสิโว้ยนี่ถ่ายซีรีส์วายมันต้องจูบมันต้องดูดเดิม
ทำไมอ่ะ นับสิบเขินเราเหรอ
หึงแหละหึงหึง
นี่พี่จีนชอบสิบเหรอทั้งที่พี่รู้ว่าเอ๋ยชอบสิบร้ายเหมือนกันนะเนี่ยพี่จีนอ่ะ
ร้ายเหมือนกัน
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยครับ เมื่อมีภาพหลุดนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดังที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ กับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่องมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันครับทำเอาแฟนๆซีรีส์ต่างแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนทวิตติดอันดับหนึ่งกันไปเลย
ผมว่าพี่ต้องเลิกยุ่งกับไอ้นับสิบอะแบบจริงจังอะพี่เข้าใจใช่ไหมว่ามันส่งผลกระทบต่อซีรีส์มากเลยนะเว้ยพี่ผมขอนะพี่ก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้แล้วสรุปพี่กับไอ้นับสิบคบกันจริงไหมเนี่ย
คบกันจริงไหมฉันว่าคบจริง
มึงเก็บของแล้วออกไปจากห้องกู คุณจีน
คุณจีน
สรุปมึงจะไปไหม
คุณจีน
ได้ ถ้ามึงไม่ไป กูไปเอง
อุ้ยเขาไม่เขาสุภาพมากเลยอ่ะคุณจีน จากผู้กำกับทานไทยเดอะซีรีส์ซีซั่น1เชื่อมือได้นะเนี่ย
มึงคิดว่ากูจะเชื่อคนที่มันหลอกกูมาตลอดเหรอ
อืม
ผมไม่ได้ขอให้คุณจีนเชื่อผมตอนนี้ นี่มันสนุกมากเหรอที่มาหลอกกูอะ
หลอกอะไรอ่ะ เขาแสดงเหรอ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเทคเดียวผ่านหรือไม่
หรือว่าคุณจีนไม่เคยจูบกับใครมาก่อนงั้นเลยเหรอ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นปะ ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณผู้ปกครอง อย่ากวนตีน
สู่บทสรุปของความสัมพันธ์ ยังไงเอ่ย
แต่มาทำไมอีก ผมชอบคุณจีน
ชอบ อุ้ยความเกี่ยวเอวไม่โกนนะเธอ
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ
ดับฝัน
เมื่อกี้กูไปลูบหัวหมามา
หนึ่งแมตช์
เนี่ยมึงจูบกับหมาแล้ว
น่ารักจัง
ถ้างั้น จูบกับหมาด้วยกันนะครับ ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่ ค่อยบอกชอบผมก็ได้
เท เห็น Coming soon 2021 ปีหน้าเป็น6นาทีกว่าที่แบบว่าไม่น่าเบื่อเลยอ่ะเฮ้ยทำไมน่าดูขนาดนี้อ่ะ ต้องไปซื้อนิยายเขามาอ่านแล้วปะ คือ โก้แอบรู้สึกผิดนะที่ว่ามีช่วงหนึ่งที่โก้อ่านนิยายของคุณวานกลิ้งแล้วโก้แบบวิจารณ์ของเขายับมากอ่ะแล้วคือ ก็ จะลองไปซื้อมาอ่านดูก็ได้งั้นน่ะก็เฮ้ยมันเนื้อเรื่องน่าสนใจนะแล้วมันก็ดูเป็นแบบว่าเป็นแนวสดใสเป็นแนว comedy เป็นแนวแบบมีทั้งทุกข์เศร้าสุขปนกันไปอ่ะคือ ในนี้อ่ะเขาไม่ได้แจ้งมาว่า ออก on air ช่องไหนหรือว่าออกอากาศทางที่ไหนเขาบอกแค่ว่า coming soon อ่ะ ถ้าทุกคนรู้ว่า on air ช่องไหนหรืออะไรยังไงก็มาแจ้งที่ใต้เมนให้โก้หน่อยก็ได้นะคือโก้ไม่รู้จริงๆอันนี้คือโก้ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่โก้ไม่สามารถหาข้อมูลส่วนนี้มาบอกกับทุกคนได้ว่าจะสามารถดูได้ที่ไหนแต่โก้บอกเลยว่าติดตามได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้แฟนเพจ Twitter IG หรือว่าติดตามได้ที่ #นับสิบจะจูบได้เลยใครที่อยากติดตามข่าวสารแต่โก้ไม่รู้จริงๆว่าออกอากาศช่องไหน ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย คือมันน่าดูมากแล้วคือหลังจากที่เราเห็นพี่ก้าวมารับบทเป็นนับสิบเนี่ย เฮ้ยคือเขาแบบ เขาน่ารักตะมุตะมิมากอะแล้วซึ่งบวกกับพี่อัพเนี่ยพี่อัพเนี่ยเขามีผลงานมาแบบว่ามีทั้งซีรีส์วายซีรีส์ชายหญิงเลยนะคือเขาแบบเขามีผลงานเด่นแล้วหน้าตาเขาก็เด่นมาตั้งนานแล้วอะแล้วคือหลังจากที่เขาได้มารับบทเป็นนายเอกนิยายวายอะเฮ้ยคือมันลงตัว เธอคือ โก้เนี่ยรู้จักพี่อัพได้เพราะซีรีส์เรื่องแนนโนะนะเพราะเขาเล่นแนนโนะเล่นในตอนแรกๆเลยอะเฮ้ยคือแบบ แล้วแบบตัวละครต่างๆเนี่ยอย่างเช่น พี่บรูซเนี่ยก็เห็นในเรื่องClub Friday ในเรื่องอะไรสักอย่างก็จำไม่ได้คืออันนั้นเขาก็เล่นดีแล้วซึ่งแต่ละคนที่ cast มาอยู่ในเรื่องนี้เนี่ยเฮ้ยคือมันเป็นนิยายที่แบบว่าเอ้ยมันเป็นซีรีส์ที่น่าดูมากๆเลยนะอ่ะ แล้วก็ช่องทางการติดตามเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์หรือแปะรูปไว้ให้เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก็ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งให้ก็ด้วยไม่งั้นจะพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองเนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย